คิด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 สนุก สนุกคิด พวกเราสนุกคิดคิดสนุก สนุกคิดคิดสนุก
สวัสดีค่ะคุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง
สวัสดีครับเด็กๆ
ได้เวลามาสนุกกับทุกความคิดด้วยกันในรายการ
ข
ขี
ี
ดสนุกพี่ฟอนค่ะ
สนุก แท็บแท็บครับ
พวกเราสองคนจะมาชวนเด็กๆสนุกไปกับเกม
ดูใกล้ดูไกล
ใช่แล้วค่ะแท็บแท็บค่ะวันนี้แท็บแท็บเตรียมภาพมาหรือยังคะ
เตรียมมาเรียบร้อยแล้วครับเป็นภาพภาพเดียวแต่ดูในระยะที่แตกต่างกันครับ
ใช่ค่ะแล้วระหว่างที่เด็กๆเล่นเกมนี้ดูภาพแต่ละภาพนะคะเด็กๆก็จะต้องคิดเชื่อมโยงว่าภาพแต่ละภาพเป็นอะไรได้บ้างนะ และแน่นอนค่ะว่าพวกเราก็มีสมาชิกคิดสนุกมาเล่นสนุกกับพวกเราในวันนี้ด้วยค่ะสวัสดีค่ะสมาชิกคิดสนุก สวัสดีค่ะเปรมสวัสดีค่ะกะทิ
สวัสดีครับอีคิวสวัสดีครับนาดา
พร้อมที่จะดูใกล้ดูไกลกับพวกเราหรือยังคะ
พร้อมครับ
แล้วเด็กๆทางบ้านล่ะคะพร้อมจะดูใกล้ดูไกลแล้วหรือยัง ว่าแต่แท็บแท็บล่ะคะพร้อมจะให้เด็กๆดูภาพแล้วหรือยังถามอีกหนึ่งครั้งเพื่อความชัวร์
พร้อมแล้วครับพี่ฟ้อน
งั้นจะรออะไรคะทุกๆคนเรามาเล่นเกมดูใกล้ดูไกลดูภาพที่หนึ่งด้วยกันเลยค่ะ
ไปดูกันเลยครับ สีครีมๆแบบนี้เด็กๆมองเห็นเป็นอะไรกันบ้างนะ
พี่ฟอนนึกถึงไอศครีมเลยค่ะเด็กๆคิดถึงอะไรกันคะ
ขนแกะครับ
ประตูค่ะ ไข่ไก่ครับคิดว่าหน้าคนค่ะ
จะเป็นขนแกะหรือว่าประตู
จะเป็นไข่ไก่หรือว่าเป็นใบหน้าคนกันนะ
เป็นไปได้ทุกอย่างเลยแต่จะใช่หรือเปล่าอย่าเพิ่งรีบตอบเราไปดูภาพที่2ด้วยกันเลยค่ะ โอ้โอเด็กๆไม่ได้มีแค่สีครีมค่ะมีลวดลายสีน้ำตาลน้ำตาลมาด้วยจะเป็นอะไรได้บ้างคะ
จมูกหมูครับ
จมูกของช้างค่ะ หมูครับ งวงช้างค่ะ
จะเป็นจมูกของหมูหรือจมูกของช้าง
หรือว่าจะเป็นงวงช้าง เป็นอะไรนะ
ก็เป็นไปได้นะคะแต่จะใช่หรือเปล่าเราอย่าเพิ่งรีบตอบเพราะว่ามีภาพที่
3
ไปดูกันเลยค่ะ
ตอนนี้เห็นสีส้มๆที่เป็นปล้องออกมาด้วยครับ
เด็กๆเห็นแล้วคิดถึงอะไรกันบ้างคะ
ปูเสฉวนครับ
เห็ดค่ะ เต่าครับ ปูเสฉวนค่ะ
จะเป็นปูเสฉวนหรือว่าเห็ด
หรือว่าจะเป็นเต่ากันนะ
แบบที่เด็กๆตอบจะใช่หรือเปล่านะ อย่าเพิ่งรีบตอบค่ะ ไปดูภาพสุดท้ายภาพที่ 4 กันก่อน แล้วค่อยมาตอบพร้อมๆกันนะคะ เห็นภาพที่ 4 แบบนี้แล้วเด็กๆอยากตอบแล้วใช่ไหมคะ งั้นเดี๋ยวพี่ฟ้อนและ
แท็บแท็บ
พวกเราสองคนจะนับให้เด็กๆตอบพร้อมๆกันนะ
1
1 2 3
2 3
ปูเสฉวน
และปูเสฉวนเป็นคำตอบที
ถูกต้องคร่ับ
เยี่ยมมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวพวกเราไปดูความเชื่อมโยงของภาพทั้ง 4 ภาพด้วยกันเลย
สีครีมที่เห็นก็เป็นส่วนของเปลือกหอยที่ปูเสฉวนเอามาใช้อาศัยอยู่ครับ
พอดูไกลขึ้นมาอีกนิดนึงก็จะเห็นลวดลายของเปลือกหอยนั้นค่ะ
พอมองไกลขึ้นมาอีกก็จะเห็นขาของเจ้าปูเสฉวนนั่นเองครับ
และพอดูไกลภาพสุดท้ายนะคะ เด็กๆก็จะเห็นส่วนของเปลือกหอยอย่างชัดเจน แล้วก็เห็นส่วนตัวของปูเสฉวนนิดหน่อยด้วย เยี่ยมมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณแท็บแท็บมากๆเลยนะคะ ที่เอาภาพปูเสฉวนมาให้พวกเราได้เล่นเกมดูใกล้ดูไกลค่ะ
ด้วยความยินดีเลยครับพี่ฟอน ไว้วันหลังแท็บแท็บจะเตรียมภาพสนุกๆมาให้พวกเราได้เล่นกันอีกนะครับ
เฝ้ารอคอยเลยค่ะ แล้วเจอกันใหม่นะคะแท็บแท็บ
แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
เด็กๆค่ะเล่นเกมสนุกๆดูใกล้ดูไกลกันไปแล้ว ต่อไปพี่ฟอนจะชวนเด็กๆวาดรูปปูเสฉวนแบบง่ายๆเด็กๆเตรียมดินสอกระดาษและสีให้พร้อม แล้วมาวาดรูปปูเสฉวนด้วยกันเลย พี่ฟอนจะชวนเด็กๆวาดปูเสฉวนสัก3ตัว 1 2 3 เริ่มที่ตัวแรกกันก่อนเลย เริ่มจากวงรีนะคะ แบบนี้ แล้วก็เติม วงรีอีก2วงเป็นส่วนของตา เติมจุดข้างในด้วยนะคะ แล้วก็เติมปากโค้งๆเป็นตัวยูแบบนี้ แล้วก็ขอขาค่ะ ข้างละ2ข้าง นี้ แล้วก็ขอก้ามค่ะ ก้ามของปูเสฉวน ใหญ่ข้างเล็กข้างก็ได้ หรือจะเท่ากันก็ได้นะคะ แล้วแต่เด็กๆเลย แต่ปูเสฉวนเนี่ยจะต้องมีเปลือกหอยเป็นบ้านของมันค่ะ ใส่เปลือกหอยไปด้วย ค่อยๆใส่ วาดปูเสฉวนตัวแรกเสร็จเรียบร้อยแล้ว เรามาวาดตัวต่อไปด้วยกันเลยค่ะ เริ่มจากวงรีเหมือนเดิมเลย แล้วก็ตาสองข้าง แล้วคราวนี้พี่ฟอนจะใช้เปลือกแบบ กลมๆแบบนี้ค่ะ นี่ เปลือกหอยแต่ละชนิดไม่เหมือนกัน เพราะฉะนั้นตัวสุดท้ายเรามาวาดเปลือกหอยอีกแบบหนึ่งนะคะ เริ่มเหมือนกันเลย แล้วก็ เปลือกหอยตัวนี้ขอเป็นทรงยาว แบบนี้ ปูเสฉวนทั้ง 3 ตัวเสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้ก็มาระบายสีตามจินตนาการของเด็กๆด้วยกันเลยค่ะ โอ้โห ปูเสฉวนของพี่ฟอนเต็มเลย ขอดูปูเสฉวนของเด็กๆหน่อยค่ะ สีสันสดใสน่ารักมากๆเลยค่ะ วันนี้ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกมากๆเลยค่ะ ที่มาวาดรูปปูเสฉวนกับพี่ฟอน วันหลังมาสนุกด้วยกันใหม่นะคะ
ค่ะ
บ๊ายบายค่ะเด็กๆ เด็กๆทางบ้านคะ เล่นเกมไปแล้ว วาดรูปไปแล้ว ต่อไปพี่ฟอนจะให้เด็กๆทุกๆคนไปพบกับสมาชิกคิดสนุกคนเก่งของพี่ฟอนค่ะ เราไปดูด้วยกันนะคะ ว่าวันนี้ใครกันหน้าที่มาเป็นสมาชิกประจำวันค่ะ
สวัสดีค่ะ สุกัสค่ะ เป็นสมาชิกคิดสนุกหมายเลข 1024 ค่ะ วันนี้สุกัสจะมาพูดเรื่องกิจกรรมยามว่างของฉัน กิจกรรมยามว่างของฉันคือ กระโดดเชือก เล่นสเก็ตบอร์ด และปั่นจักรยานค่ะ เป็นกิจกรรมที่สนุก ได้ออกแรง ได้ใช้กำลัง แถมยังเป็นการออกกำลังกายที่ทำให้ร่างกายแข็งแรง นี่คือกิจกรรมยามว่างของหนู แล้วกิจกรรมยามว่างของเพื่อนๆล่ะคะ คืออะไร
ขอบคุณสมาชิกคิดสนุกซูกัสหมายเลข 1024 มากๆเลยค่ะ พี่ฟอนเชื่อว่าซูกัสต้องแข็งแรงมากๆเลย เพราะเวลาว่างซูกัสก็จะออกกำลังกาย และพี่ฟอนก็อยากรู้จังเลยค่ะว่ากิจกรรมยามว่างของเด็กๆทางบ้านคืออะไรกันบ้าง เด็กๆสามารถมาเป็นสมาชิกคิดสนุกประจำวันเหมือนกับน้องซูกัสได้นะคะ โดยสมัครมาเป็นสมาชิกได้ที่ Facebook Fanpage คิดสนุกค่ะ พี่ฟอนรอสนุกกับเด็กๆทุกๆคนอยู่นะคะ สมัครเข้ามากันเยอะๆได้เลย และวันนี้นะคะก็หมดเวลาเวลาหมดแล้วค่ะ แต่รายการคิดสนุกของเด็กๆ จะกลับมาสนุกกับเด็กๆใหม่ที่นี่ ที่ ALTV ทีวีเรียนสนุก ช่องดิจิตอลหมายเลข 4 ทุกๆวันจันทร์ถึงศุกร์เลยนะคะเด็กๆ มาสนุกด้วยกันนะ วันนี้พี่ฟอนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ